สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีจัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนสังคมคุณธรรมจังหวัดคุณธรรมจังหวัดอุดรธานี เครือข่ายภาคศาสนา ตามโครงการเสริมหนุนกลไกเครือข่ายทางสังคมเพื่อขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมจังหวัดอุดรธานี เพื่อปรึกษาหารือแนวทางการขับเคลื่อนสังคมคุณธรรมจังหวัดคุณธรรมของเครือข่ายภาคศาสนา โดยมีพระภาวนาธรรมาภินันท์เจ้าวาดวัดนาหลวง เป็นประธานการประชุมในการนี้นายธีทัศน์พิมพาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีได้มอบหมายให้นางกนกพัฒน์พิมพา ผู้อำนวยการกลุ่มกิจการพิเศษ นำเสนอแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมคุณธรรม หก ภาคีเครือข่าย และนางรสคนลาพิมล นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการ รายงานผลการดำเนินกิจกรรมของปีงบประมาณที่ผ่านมา ให้ที่ประชุมได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในที่ประชุมร่วมกันพิจารณา กิจกรรมการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมจังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อไปค่ะ